สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดในหัวข้อ Macintosh ภาพรวมนะครับ Macintosh ความหมายของ Macintosh ความเป็นมา องค์ประกอบและประเภท ลักษณะการทำงานของ Macintosh ความน่าสนใจของ Macintosh รุ่นแรกของ Macintosh Macintosh หรือที่รู้จักกันในชื่อย่อว่า Mac เป็นชื่อของผลิตภัณฑ์เครื่องคอมพิวเตอร์ที่พัฒนาและออกแบบ และจำหน่ายโดยบริษัท Apple ความหมายของ Macintosh เป็นระบบปฏิบัติการสำหรับเครื่องไมโครคอมพิวเตอร์ Macintosh ส่วนมากนำมาใช้งานด้านกราฟิก ออกแบบ และจัดตกแต่งเอกสาร นิยมใช้ในสำนักพิมพ์ต่างๆ นอกจากระบบปฏิบัติการที่กล่าวมาแล้ว ยังมีระบบปฏิบัติการอีกมากมาย เช่น ระบบปฏิบัติการที่ใช้ในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เพื่อให้คอมพิวเตอร์สามารถทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ ความเป็นมาของ Macintosh ความเป็นมา บริษัท Apple Computer Incorporated สหรัฐอเมริกา เป็นผู้บุกเบิกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ด้วยการนำเครื่อง พี ซี ส่วนบุคคล ตระกูล Apple ออกสู่ตลาดครั้งแรก ลักษณะการใช้งานของ Macintosh องค์ประกอบและประเภทของ Macintosh หน่วยความจำชั่วคราว หน่วยความจำถาวร การเก็บบันทึกข้อมูล ความน่าสนใจของ Macintosh ช่วยทำให้สิ่งที่มหัศจรรย์ จะมีซอฟต์แวร์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการนำภาพ เพลง หรือวิดีโอ ไปใช้ในทำโปรเจกต์ที่เราต้องการ เพื่อดีไซน์ที่น่าสนใจด้วยสไตล์การออกแบบของ Apple ที่ใส่ใจทุกรายละเอียด รุ่นแรกของ Macintosh กระผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ